กลโกงน้ำหนักเครื่องชั่งในการรับซื้อสุกร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยทางกรมการค้าภายในนะครับเขาได้มีการประชุมหารือแนวทางในเรื่องเกี่ยวกับกลโกงน้ำหนักเครื่องชั่งในการรับซื้อสุกรนะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยมีลักษณะกลโกงอย่างไร และผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยมีโทษอย่างไร เราลองมาดูกันนะครับ สำหรับลักษณะและพฤติกรรมที่มีการฉ้อโกงน้ำหนักเนี่ยนะครับ ก็ได้แก่การเปลี่ยนตุ้มถ่วงสำหรับใช้อ่านน้ำหนัก ทำให้น้ำหนักในการซื้อเนี่ยผิดไปจากความเป็นจริงนะครับ มีการปรับแต่งเครื่องชั่งหรือกรงทำให้น้ำหนักสุกรของเกษตรกรเนี่ยลดลง โดยมีข้อสังเกตดังนี้ วงเล็บหนึ่งก็คือจะให้ราคาที่สูงกว่ารายอื่นประมาณ ห้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่เป็นข้อสังเกต วงเล็บสองเนี่ยมักไม่ค่อยมาตามเวลาที่นัดหมาย โดยจะเลื่อนเวลานัดหมาย สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยไม่ทันตั้งตัว และก็จะเข้ามารับซื้อในช่วงที่ไม่มีคนอยู่ที่ฟาร์มสุกร สาม มีรถคนแปลกหน้าเนี่ยคอยสังเกตวนดูบริเวณรอบฟาร์มสุกร หากไม่พบเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปรับซื้อทันที สี่ เลือกใช้เครื่องชั่งของผู้เลี้ยงสุกรนะครับ ก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร แล้วก็มีวิธีกลโกงน้ำหนักของกลุ่มพ่อค้ารถเล่รับซื้อสุกรดังนี้ ก็คือการใช้ตุ้มถ่วงที่มีน้ำหนักมากกว่าปกติ และก็ไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติมาตราชั่งตวงวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือใช้เครื่องชั่งที่มีความเที่ยงผิดเกินที่กฎหมายกำหนด สองเนี่ยใช้วิธีการสับเปลี่ยนกรงโดยการนำเอากรงที่มีน้ำหนักมากเนี่ยมาชั่งแทนกรงที่มีน้ำหนักเบาทำให้น้ำหนักของกรงเปล่าเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าความเป็นจริง สามเนี่ยมีการสับเปลี่ยนตุ้มถ่วงพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัมมาแทนตุ้มถ่วงพิกัด หนึ่งร้อย กิโลกรัมเพื่อขานน้ำหนักให้น้อยลงกว่าเดิม ห้าสิบ กิโลกรัม สี่เนี่ยใช้เท้าเหยียบแท่น แท่นชั่งขณะที่ชั่งน้ำหนักกรงเปล่าเพื่อให้น้ำหนักกรงเปล่าเนี่ยขึ้นผิดไปจากค่าน้ำหนักจริง ห้า ใช้เท้างัดแท่นชั่งขณะที่ ชั่งน้ำหนักสุกรเพื่อให้น้ำหนักลดลงผิดไปจากค่าน้ำหนักจริง หก ใช้วัสดุยางรถยนต์หรือไม้เนี่ยรองใต้แท่นชั่งทำให้การชั่งน้ำหนักสุกร พร้อมกรงเนี่ยได้น้ำหนักที่น้อยลงนะครับ และก็เจ็ดเนี่ยใช้นิ้วกดบริเวณท้ายคันชั่งขณะที่ชั่งน้ำหนักกรงเปล่าเพื่อให้น้ำหนักกรงเปล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นผิดไปจากค่าน้ำหนักจริงและแปดใช้นิ้วเนี่ยงัดบริเวณท้ายคันชั่งขณะที่ชั่งน้ำหนักสุกรเพื่อให้น้ำหนักลดลงผิดไปจากค่าน้ำหนักจริงนะครับนี่คือลักษณะกลโกงในเรื่องของโกงเครื่องชั่งน้ำหนักในการรับซื้อสุกรนะครับ ทีนี้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นกระทำการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติมาตรามาตราชั่งตวงวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยเป็นการดัดแปลงแก้ไขและกระทำการใดๆที่ทำให้เครื่องชั่งเนี่ยแสดงค่าน้ำหนักผิดไปจากความเป็นจริงต้องระวังโทษตามมาตรา เจ็ดสิบห้า มาตรา เจ็ดสิบเก้า โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทรวมทั้งเป็นการใช้เครื่องชั่งที่ผิดอัตราเพื่อเอาเปรียบทางการค้าซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ